ผมเป็นแค่ healer มึงอย่าทำแกนดอฟมึงอย่าทำแกนดอฟ มึงอย่าทำแกนดอฟ Come on mate not good ผมเป็นแค่ mage อือ อือ โอ้โห ใจเย็น เฮ้ย เฮ้ย เยอะเกินพี่ โอ้ย โอ้โหกูตายแน่นอน ในเวลารอของ
ทำอะไรน่ะ
ทำใจอะครับ
I'm up all night to get lucky.
To get lucky <laughs>
โอ้ย
อุ้ยเหี้ยโหเกมดังมาก โอ้ย ตกใจ ทำไมมัน ไม่ชัดอ่ะ
โอ้ยถ้านายอัดอยู่ผมจะทำให้มันเสียเลย
ไม่เป็นไรครับ
ผมจะทำให้มันเสียเลย
กูเอาเสียง Discord ออกได้ครับ โทษที
โอ้ยไม่ครับกูจะพูดตลอดเวลาเลยครับ <laughs> I'm gonna speak all the time.
<laughs>
Yes
ทำไมเทคมันไม่ชัดนะ
yes Oh shit ก็มึงไม่ได้ปรับ resolution ไง
Resolution เฮ้ย ไหนพูดถูกวะ Cinematic โอเคอยู่นะ Take a seat. Thank you. Amazon ภูมิใจเสนอ Sea of Thieves เอาพัง แตกไหมเนี่ย เอาหนูผู้หญิง ผู้ชาย เอาผู้หญิงปะเนี่ย ผู้หญิง ไม่เอาอ่ะผมอยากเล่นผู้ชาย
ฮัลโหลครับกายแป๊บนึงนะครับแป๊บนึง
อู้
เทนทอ
คุยโทรศัพท์ครับ
โอ้ this could take a while แป๊บหนึ่งครับ ผมกำลังดูว่าผมจะไม่สร้างตัวละครนะผมจะ random จนกว่าผมจะเจอตัวที่ชอบ
โอ้โห แบดว่ะกายมึงดู Sorry ไปเนี่ย
โอ้ย ก็มี
ไม่ดูเหรอ
ไม่เจอของดีแล้ว
ไหนไหนดูดิ
นี่เขาเป็นผู้หญิงใช่ไหมแต่เขามีหนวดได้อ่ะ ตาเขียวตาสวยอยู่ โหหน้าม้า โอ้โหบลู โอ้แล้วมัดผมด้วยอ่ะโอ้โหยังเท่
เอ้ยไอ้ดีไอ้เหี้ยดี
ตาแดงมาเลย เขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย
กายมึงดู Sorry ป่ะหรือมึงข้ามเลย
ดูครับโอ้ยคากามิ ของดีว่ะอันเนี้ยโอ้ย
ของดี โอ้ fucking way
เฮ้ยอันนี้ให้ feel แบบเอเชียหน่อยๆ โอ้โหนี่โอ้โห combo นี้มันสุดยอดจริงเลย แม่งเหมือนผมกับหนวดอยู่ด้วยกัน
กายกายดูของกูกายดูของกูกายดูของกู
No โอ้โห โอ้ย
ไอ้หน่อย facial hair ดิ
cinnamon roll หรือเปล่า
นี้ดีกว่า
โอ้โหสุดยอดเลยมันเหมือน Post Malone นิดๆว่ะ
ไอ้ ไอ้เหี้ยโพสต์ฟอลโลนี่หว่า
คล้ายๆมีสักไหมอ่ะมันมี tattoo คามิไปดูดิ
มี tattoo ว่า
tattoo หน้าได้ปะ ล่าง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 สุดล่างสุดเลย
ไหน tattoo อ่ะก็
ไม่ได้ อุ้ยโอ้โหไซโคได้ครับคามิ
นี่ไง
ไซโคได้สีดำด้วยสีดำ
โอ้โห
tattoo สีดำโอ
มันไม่เต็มอ่ะมันไม่ถมดำอ่ะถมดำ
้ยไม่เต็มว่ะ โอ้โหอายไลเนอร์ ใช้ได้ใช้ได้ครับของเขาดีจริง ผมว่าไม่น่านานหรอกขอเวลาแป๊บหนึ่ง
โอ้ย ไปแล้วอ่ะ
เรียบร้อยครับได้แล้ว You shall not pass
เฮ้ย ผมรอคิวอยู่ผมรอคิวอยู่
เวอร์ชัน emo เสียงฝนมาแล้ว
กินเบียร์ดีไหมนะเริ่มง่วงแล้ว
อันเลยดิ
ผมได้ยินเสียงมาแต่ตัวอยู่ไหนโอ้นี่ไง <coughs> มาแล้ว
ให้ไปทางไหนวะเนี่ย
เฮ้ยทำไมมัน smooth อ่ะโหชีชปึ๊บปรือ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 
โอ้ย โอ้ยนะ
อู้อู้อู้ได้เรื่องได้เรื่อง movement look at this movement hello there อู้ draw your weapon โอ้ Can I just stay here forever <laughs> เออว่ะไอ้เหี้ยกูค้านอย่างนี้แต่นกไม่ยัง <laughs> ข้างนอกไม่ยังเอ้ยคนนั้นแม่งมีคนเดินอยู่ด้วยไอ้เหี้ยแล้วนี่คือกูค้างกับแม่งอยู่แค่สองคนใช่ไหมเนี่ย
จะไปได้จะไปดี
<laughs> โอ้ยจี้ว่ะมา Heavy Attack โซะเข้าให้ เรียบร้อย Talk
You come closer. Your captain needs you.
อ๋อมึงคือกัปตันกูเหรอครับ
There's something wrong. I'm not
What happened?
Devil's storm.
I don't have the box.
Something isn't right.
Whatever. อ้าวเรียบร้อย เอ้าแล้วคุณไม่ให้อ้อนี่ไง เอ้าแล้วมึงไม่ให้ก่อกูครับสุดยอดจริงเลยโบ๊ะ เคลียนเฮียน เฮียนเรียบร้อย
โอ้ยกายเคียนผมเหมือนนายเคียนตัวละครในเกมได้ไหมอะ
ได้เลย Block breaking อ๋อแม่งบล็อกได้เอาไปเลยครับ
โอ้ยผมถูกเฮ้ยแต่จริงๆอยากเล่นไลฟ์ตามกันนะอยากลอง
ครับผม purchase subgate โหอะไรนี่ <laughs> เฮ้ย auto run ก็โอเคอยู่
นี่จริงปะเนี่ย auto run โอเค
ว่ามันก็จริงอยู่นะ
เฮ้ยเจอคนแล้วผมเจอคนอื่นแล้วผมเจอคนอื่นแล้ว
โอ้ย Amazon ภูมิใจเสนอ โลกใหม่ กูจะพูดว่า New World
เหมือนจะเปิดเบียร์ผิดกระป๋องไอ้เหี้ย
โห มาโอ้โห มันโกงอย่างวะ โอ้ตัวโคตรใหญ่
I know the island's secret. Now I know true power.
โอ้ โอ้ยอ่ะอืม อืมอืมอืม ฮึบหลบไม่ทันครับ นึกว่า Dark Souls เฮียไม่เหมือน Dark Souls เลยอะ
ของกูของกูของกู
ทำไมมันไม่ล็อกให้ผมอะครับ
ของกูมาแล้วของ เออมันไม่ล็อกเป้าให้อ่ะ
อืม
ได้ mastery แล้ว
กระโจะ อืม อืมอืม โอ้โหมึงก็เวอร์เกิน อ้าวเฮีย โอ้ยค้างอะเปล่าเนี่ย
ได้ปะวะ
มาแล้ว
ได้
โอ้เอา World Chat ออกไปทีหู้อะไรเนี่ย
เอง
เฮ้ยโพสโลนโพสโลน
เดี๋ยวผมเหรอ
กูอยู่ข้างหลังมึงนี่เอง โพสโลนโอ้โหโคตรเท่ไอ้เหี้ย
โอเจ โอ้ ตาม โพสตลก <laughs> ผมเป็นผู้หญิงนะผม
โอ้โห
มีหน้าอกอ่ะ
สุดยอดอะแล้วมีหนวดด้วยอะแล้วผมมึงข้างบน
ของจริง
ของดีจริงเลย โอ้ยมันวิ่งช้าไปนิดนึงอะครับ เกมนี้มีม้าไหมวะ
มีอัพ stat ไม่มีป่าวะไม่ ได้
Fast travel
Not at the moment.
โอ
มีไม่ใช่เหร้อ fast travel อ่ะ
ไม่หมายถึงม้า
อ๋อ
ถ้ามีมาเนี่ยเหมือน Black Desert เลย
เรามีเธอหรือเปล่า
มีดิมีกายตลอดเวลาละผมอะ
มีแต่ม้าบอยอะกาย
หมาบอย <laughs> โอ้ยเหี้ย มาบน ไม่อยากเล่น sword อยากเล่น spear อยากเล่น spear
ไปเล่น spear
ผมเข้ามาแล้ว
ใช่ครับอยากเล่น spear ที่เขาร้องเพลงเก่งๆหรือเปล่า
เข้ามาแล้ว
<laughs> เป็นบิทนีย์สเปียร์
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณมาก
กูชื่อ add กูมาหน่อยกูชื่อ yes no okay
ไม่เอาหรอกนี่ผมได้
<laughs>
light staff แล้ว อะไรเอ่ยนี่อะไร หิน <laughs> ขอบคุณ You shall not pass โอ้โหฮูฮ่าฮูฮ่า โอ้ชอบจังเลยอะ
ใช่มันได้
กดดูอาวุธยังไงวะว่าเรา
หมด
ฮึบ
แท็บแท็บแท็บ
ฮึบ ฮึบ
ผมได้อ๋อได้โบได้ spear ได้ axe
Magical Stage
ได้ hatchet ว่ะ ไม่ได้โอ้กายมึงเท่าไหร่แล้วเนี่ยมึงเร็วจังวะเวลสี่เองเหรอ
อ่า
เวล4เหมือนกันครับสวัสดีครับ
What?
สวัสดีครับสวัสดีครับ เวล13โอ้ยไม่เอา ตื่นไกลแค่ไหนวะเนี่ยอยากรู้จังเลย Can I do some headshot โอ้ไกลชิป Weapon Mastery Divide and Base Heal Target โอ้มันเป็นสายฮีลนี่หว่า มาเอามาเอา ฮัลโหลโบ โอ้ยเยอะเยอะ too much โอ้ยโอ้ยเยอะเกินปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ spam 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 โอ้ยเยอะเกินโอ้ยขอบคุณมากครับ ผมวิ่งแล้ว โอ้ยพี่ใจเย็น อืม อืม You shall not pass โอ้ย running
Weapon chest แล้ว Weapon chest
sniper
กายมึงว่ามันเหมือน Elder Scrolls Online ปะ
เออเหมือน
โอ้ได้ Fire Staff แล้ว
คล้ายๆครับคล้ายๆ
Defeat the Corrupted Chaplain
แต่มัน smooth กว่า Elder อะ
อ๋อในเข้าถ้ำเนี่ย
เขาทำเขาทำเขาทำบอสบอส
ใช่ใช่โอ้มาแล้วโอ้ยแต่มีคนมาช่วยกับผม มีคนอยู่กับผม อืม
เฮ้ย
อืม
มึงพยายามเก็บไอ้หนังสือที่มันเป็นไอ้เรืองแสงสีฟ้านะมันทำให้เวลมึง up ด้วยอะ
เออมันเป็น quest เนี่ย
อืมอืม
โอ้ยกัปตัน
ใช่ปะ
เออ
กัปตัน
โอ้ย talk to ทาเฮียมามัน travel ได้ไหมเนี่ยผมอยาก travel มากเลย
โอ้โหคลิกไม่หยุดเลยเฮ้ยผมเป็นแค่ healer มึงอย่าทำแกนดอฟมึงอย่าทำแกนดอฟ มึงอย่าทำแกนดอฟ Come on mate not good ผมเป็นแค่ mage อือ อือ โอ้โหใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยเยอะเกินพี่โอ้ยโอ้โหกูตายแน่นอน Spamming This is how we win ตาย มึงให้กูมัน reset อุ้ย ขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณ
ไม่อาวุธหนักเลยก็เป็นตัวยิง
คือ
แม่จริงๆตอนแรกอยากจะเล่นในนี่ด้วยเล่นเล่น
โอ๊ย
Life Staff กับโบ
อืม
มันเป็นไลฟ์สไตล์ครับไม่ใช่ไลฟ์สไตล์
ไลฟ์สไตล์อะ
มึงดูด้วยนะ
รู้สึกว่าเสียง weapon มันยังไม่เอฟเฟกเท่าไหร่เลย มันไม่ impact เท่าไหร่
เอฟเฟกเท่าไหนคือแปลว่าเหรอ
เสียง weapon มัน ไม่ impact เท่าไหร่
What do you mean
มึงแต่ว่าเสียงที่มี Impact จริงๆคือเสียงขุดเว้ยมึงลองไปขุดแร่ดิ
เฮ้ยแต่ผมชอบเสียงนี้มากเลยเสียง
ได้ครับ
backstab อะแม่งดังชิงชิงวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอปีนก่อนแป๊บนึงเรียบร้อย
อืม เก้า
นี่คืออะไร
Gather stone gather raw hide skinning ball
Saltpeter
อ๋อนี่คือกูต้อง
โอ้โห
โอเคกูต้องตัดไม้ทำลายป่าด้วย
มีเกลือ
มีเกลือในรองเท้าฉัน
ใช่เลยเกลืออยู่รองเท้ากู Hello there Have but เอีย กระเด็น มาเร็วมึงไม่ respawn ให้กูอะครับ
เอาทำไมไม่ respawn ล่ะครับ
ผมชอบมากเลยผมชอบการที่เขาแบบ โซโล่อะอัดด้วยเล่นกับเพื่อนด้วยแล้วก็
เออกูต้องพยายามไม่คุยกับมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
เล่นคนเดียวไปด้วยโดยที่ไม่สนใจเพื่อน
เหนื่อยไหมล่ะไอ้สัตว์เอ้ย
เหนื่อยดีมึงตัดเข้านะห้ามตัดออกนะ
ได้ได้ขอมากูก็จัดให้ มาแล้วมาเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเควียง ฮึบฮึบ เฮ้ยโอ้โห เร็วเรียบร้อย drop เลยไหม ไม่ drop อะไรเลย ไม่ drop ใช่ไหมไม่ drop จริงด้วยอ๋อนึกว่าจะหมายถึงโอ้ยมี turkey ด้วยเหรอ เต็ด มาครับ วืด เห็นใจ frame rate ผมด้วยผมต้องมองพื้น
เป็นเลดวอยหรือเปล่า
gameplay visual มึงโหลดได้มากกว่านี้ไหมอ่ะ Storage shed
อยากเล่น spear กับไอ gauntlet วะ
ไอ้สกอตเลตเป็นไงวะกูยังไม่ได้เลยอ่ะ
มึงจะเล่นเหมือนกูเลยเหรอฮะ
ไอกายเล่นอะไรอ่ะ
ผมจะเล่น spear กับไอ้ gauntlet ครับผม
อ่าโอเคครับผมได้
ใช่นายไม่มีสิทธิ์
งั้นผมเล่น spear กับอะไรดี กูเล่นไอ spear กับไอ gauntlet ไอ spear ไอ gauntlet เลยทั้งคู่เลย
ไอไอซาด
<laughs> ไอ้ spear ไอ้ gauntlet เอาวะ
Work, my friend. I've decided. Ah, that's the spirit. Let's start with raw materials.
Armor shares
Wood, stone.
Gather stone by mining boulder โอ้โห เสียงแม่งก้องกังวานมากๆเลยคนเร็ว โอ้สุดยอด
แน่นอ่ะแน่นมากเลย
แอนจริงกูนึกว่ากูแกะสลักหินอยู่ไอ้เหี้ย หมายถึงแมปอะเหรอ
ใช่สมองแบบ
ผมอยู่กรีนฮาเวนนะ
เหมือนกันเลยที่เดียวกันกับไอ้นี่เลย
นี่คือแมปทั้งหมดเหรอเนี่ยไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นป่ะหรือคิดเองโอ้ยใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
วินฟาร์ มึงวิ่งอย่างเดียวนะเพื่อน
<laughs>
you only have to run
ทำไมเขาตัดมือเดียววะเนี่ยโหมึงจะเก่งไปไหนวะ
ไปขุดแร่ดิ
เฮ้ยแต่ผมชอบเสียงไอ้นี่มากเลยเสียง
ได้ครับ
backstab อะแม่งดังชิงชิงวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอปีนก่อนแป๊บนึงปึ๊บ spear ผมได้แล
backstab โอเคอยู่
ไอ้เหี้ยแต่ว่าเกมนี้ทำ
้ว
quest ก็คือมึงต้อง last hit ตัวนั้นให้ได้ว่ะเมื่อกี้มี
โซ
อ๋อเห
คนมายิง
เนอร์
รอ
เออ
ยกเว้นถ้าเป็นตี้เดียวกันปะ
ใช่
โซ
แต่บอส
ถ้าเป็นตีเดียวกัน
เนอร์
แต่ข้อดีเกมนี้คือบอสแม่งเกิดไวเหี้ย
ไหนดูดิคุยยังได้ไหม โอ้โหอ้าว โอ้โหแล้วแม่งปากไปเลยเฮ้ยได้อยู่ โอ้ย จิ้ม